สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราก็มาอยู่กันกับเกม Garena Undawn ในเซิร์ฟไทยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Garena ด้วยนะครับผมที่ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเล่นในช่วงของอ่า Early Access นะครับผมก่อนที่จะเปิดจริงในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูครับว่าตัวเกมเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับซึ่งผมก็ได้เล่นมาสักพักแล้วแหละนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมตั้งแต่เริ่มเกมมาเลย ตอนนี้ก็เล่นมาได้สักเลเวลสิบ กว่าแล้วนะครับ สิบสาม แล้วนะครับระบบต่างๆเนี่ยก็ปลดล็อกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้เพื่อนดูนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมสัมผัสได้นะครับก็คือตัวเกมโคตรลื่นเลยนะครับผมลื่นมากเลยแล้วก็ภาพสวยมาก คือถ้าเกิดว่าดูในในในคลิปเนี่ยไม่รู้ว่า มันจะแสดงผลเหมือนกันหรือเปล่านะแต่คือผมดูในมือถือของผมเนี่ยผมทำการปรับสุดแล้วภาพสวยมาก <laughs> ภาพสวยจริงอันนี้ยอมรับนะครับอันนี้ผมปรับแบบสูงสุดที่มันปรับได้เลยนะครับ ตรงนี้สไตล์กราฟิกผมก็ปรับเป็นแบบเดิมนะครับคลาสสิก หลากสีสันจะเป็นยังไงลองดู โอ้หลากสีสันก็สวยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาจนถึงเลเวลสิบสี่ สิบสามแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำ quest นะครับแล้วก็อธิบายวิธีการเล่นแบบง่ายๆตามเนื้อเรื่องนะครับผม ตรงภารกิจนะครับมุมซ้ายบนนะครับผมเขาก็จะบอกนะครับเป็นภารกิจหลักนะครับนี่เลยนะครับเป้าหมายคือไปถึงเลเวลสิบสี่ก่อนนะครับผมเพื่อดำเนินการในเรื่องต่อไปดำเนินการโดยการทำภารกิจรายวันและกิจกรรมจากหน้าต่างเวลานะครับผม หน้าหน้าตารางเวลานะครับผม หน้าตารางเวลาก็คือมันจะเป็นเขียนว่าตารางเวลานะครับผมอยู่ที่เมนูขวาบนนะครับผมกดเข้ามานะครับตรงที่เป็นรูปปฏิทินนะครับเราก็ต้องมาทำภารกิจตรงนี้ให้มันหมดก่อนนะครับซึ่งอันแรกเนี่ยจะเป็นภารกิจ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมจะเป็นรูป อี เอ็กซ์ พี เลยนะครับซึ่งตอนนี้จริงๆมันมีสี่ quest นะแต่เริ่มต้นเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะให้มีแค่สอง quest หรือเปล่าหรือว่าเกมเขาปรับใหม่ก็ไม่รู้นะ <laughs> ซึ่งจากที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยคือตัวเกมเขาปรับมาให้เราได้เล่นง่ายแล้วก็เล่นไวเยอะขึ้นเลยนะครับหลังจากที่ผมได้ลองเล่นมาสักพักเนี่ยคือเกมเขาช่วยเราเยอะมากเลยนะ มันไม่เหมือนกับช่วง test ที่ผ่านมานะ คือช่วง test ที่ผ่านมาเนี่ยคือ quest เยอะมากเลยช่วงเริ่มเกมนะครับแล้วก็เราต้องมาคอยสร้างบ้านเองอีกนะครับแต่ว่า <laughs> พอหลังจากที่ผมได้ทดสอบตัวตัว Access ก่อนตัวเอตัว Early Access ก่อนเปิดจริงเนี่ยคือบ้านเราไม่ต้องสร้างเลยนะครับผม <laughs> บ้านเขาสร้างมาให้เลยนะครับผมเพียงแค่เอามาใส่หลังคานิดหน่อยนะครับเตียงนอนเขาก็มีให้นะ นะครับถือว่าเล่นง่ายมากนะครับแล้วก็เลเวลเลื่อนไวมากกว่าเดิมเลยนะเขาพยายามที่จะ ให้เราเนี่ยเล่นแล้วก็ปลดล็อกระบบต่างๆไวๆนะครับผมรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยจะจะไปไวมากเลยส่วนตัวของผมนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปบ้านให้ดูนะตอนนี้ผมขอทำ quest ก่อนนะครับ เขาก็จะมีบอกนะว่าให้เราทำอะไรบ้างนะครับใน quest นี้ที่มุมซ้ายบน เราต้องเก็บไม้ให้ได้อีกสามอันนะครับผมเก็บไม้ อ่า นี่ไงไม้อันแรก เป็นภารกิจรายวันนะครับ ที่เราทำแล้วเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะเข้าไปเล่นโหมดต่างๆให้เพื่อนๆดูมากเลย แต่ว่าช่วง Early Access เนาะก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเล่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็มีแต่คนที่เป็น ยูทูบเบอร์ ครีเอเตอร์ นะครับ คนน้อยมากนะครับตอนนี้ ก็รอเปิดจริงนะครับ ตัวเกมนี้เดี๋ยวผมจะอธิบาย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้อะไรเดี๋ยวผมจะทำคลิปเลยนะครับ ถามมาได้เลยนะครับผมใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะตอบแล้วผมจะหาข้อมูลมาให้สำหรับเกมนี้นะ โอเค ไปเก็บไม้อีกอันนึงครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บไม้เสร็จแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวเกมเนี่ยเขาจะมีบอกนะครับว่าเราจะต้องไปตรงไหนนะครับ โอเค เราต้องไปอีกสองร้อยเก้าสิบเมตร หาทางออกจากตรงนี้ก่อน ถ้าเกิดไกลๆเนี่ยเราก็สามารถเสกรถได้นะครับ รถเราเนี่ยก็ต้องคอยเช็คดูด้วยนะครับผมว่ามีน้ำมันไหมนะครับผม มีอ่ารถมีความเสียหายอะไรไหมนะครับผม สุขภาพนะครับ แล้วก็เมนูความพร้อมตรงนี้นะครับ เขาก็จะโชว์นะครับผมว่าอ่าเครื่องกลนะครับผมตรงข้างล่างเนี่ยนะครับว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่อ่าความทนทานเหลือเท่าไหร่นะครับผม ของผมก็อ่าเหลืออยู่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้ำมัน แล้วก็อ่าการพังเนี่ยนะครับ อย่าให้มันลดเหลือศูนย์นะครับ ถ้าลดเหลือศูนย์นี่ก็คือรถเราจะพังนะครับผม ความทนทานนะครับผม ตัวเกมเนี้ยเวลาเราขับรถเนี่ยเขาจะไม่มีเปิดออโต้นะครับผม <laughs> เนื้อหาบางเนื้อหาเนี่ยในช่วงต้นเกมเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยถูกตัดออกไปนะครับผม แล้วก็บ้านเนี่ยคือเขาสร้างมาให้เราแล้วนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่า Garena เขาเข้ามาสร้างหรือเปล่านะ แต่ว่าผมเริ่มเล่นคือตอนสร้างตัวละครใหม่เลย คือพอมาเจอบ้านหลังแรกช่วงแรกในป่าเรดวูดเนี่ยคือเขาสร้างมาให้เราแบบนี้เลยนะ อาจจะมีแบบอ่าผนังบางอันเนี่ยคือมันไม่เต็มบ้างนะครับผมเราก็มาเติมเอาแต่ว่าเตียงเขาเนี่ยสร้างให้นะครับผม เตียงตัวเกมเขาสร้างให้ แล้วก็ชั้นสองเนี่ยคือตัวเกมเหมือนเขาจะสร้างมาให้นะนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเมนูต่างๆกันบ้างดีกว่านะครับ สิ่งที่เพื่อนๆอยากรู้นะครับ ว่ามันต่างจากเซิร์ฟจีนไหมหรือว่าเซิร์ฟก่อนหน้านั้นไหมนะครับผมก็คือเมนูต่างๆเนี่ยก็น่าจะเหมือนกันกับของไทยเลยแหละ อาจจะมีปรับเปลี่ยนกันบ้างเล็กน้อยนะครับผมเมนูเมนูซื้อขายเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนกันไปนะครับผมเมนูตารางเวลาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะหรือว่าผมยังปลดล็อกไม่หมดก็ไม่รู้ <laughs> ต้องรอผมปลดล็อกหมดก่อนนะครับ เมนูต่างๆเนี่ยก็เหมือนกันกับเซิร์ฟจีนเลยนะนะครับผม ก็จะมีพวกอ่าตรงนี้บ้านผมเลเวลตันแล้วนะครับผม โอเคตรงนี้ก็ดูอันนี้ได้นะครับผมแต้มของเรานะครับเกรดตัวละครเลเวลไปไวมากเลยเกมนี้ผมเล่นแป๊บเดียวเอง <laughs> นะครับผม แล้วก็พวกภารกิจนะครับ เมนูต่างๆเนี่ยก็เหมือนกันกับของจีนหรือว่าของไทยที่ test รอบที่แล้วเลยนะครับผม โอเค คู่มือผจญภัยนะครับ แล้วก็ซื้อขายนะครับ ตลาดซื้อขายนี่ผมวางขายไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะ คนน่าจะน้อยนะครับ เพราะว่าคนที่ได้สิทธิ์เข้ามาเล่นนี่ก็คือจะมีแต่พวกยูทูบเบอร์หรือว่าสตรีมเมอร์หรือว่าทีมงานผู้พัฒนาเกมนะครับผมที่เขาเข้ามา test ระบบก่อนเปิดจริง นะครับ แล้วก็เป็นพวกร้านค้า ร้านค้าเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้น่าจะมีแต่พวก น่าจะมีแต่พวกเครื่องแต่งกายนะครับ มาดู โอ้โห ชุด ชุดรู้สึกว่าเยอะจัด แต่ดูชุดก่อนนะครับ <laughs> ชุดเยอะมาก <laughs> ชุดเยอะ ชุดเยอะจริง นี่นะครับผม โอ้โห อย่างสวย ให้ดูชุดนะครับ ของเซิร์ฟไทยนะครับ ที่จะเปิด จะมีแบบนี้เลยนะครับ มีหัวม้าด้วย <laughs> นี่ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวถอดหัวม้าก่อน อันนี้คืออะไร เอาดูตัวอย่างไม่ได้ นี่ก็จะเป็นเสื้อ โอเค เสื้อแขนยาวธรรมดา นี่ก็จะเป็นกางเกงนะครับ กางเกงขาสั้นก็มีนะครับ กางเกงยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ รองเท้ากระต่ายก็มี <laughs> แล้วก็จะเป็นพวกอ่าตุ๊กตา กระเป๋าตุ๊กตาเย็ดเค นะครับ นี่กระเป๋าตุ๊กตา แล้วก็จะเป็นดาบ นะครับผม นี่ โอ้โห <laughs> เห็นในนี้ทีไรแล้ว คิดดีไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> นี่ครับกระต่าย นี่ก็จะเป็นพวกชุดนะที่จะเปิดเซิร์ฟไทยนะครับผม อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ มารีวิวให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นนะครับ อันนี้ก็มาให้เพื่อนๆดูคร่าวๆสำหรับตัวเกมนะว่าเขามีอะไรบ้าง ที่เป็นพวกชุดต่างๆนะครับ มีประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกกล่องเนี่ยก็ยังยังไม่เห็นนะ ยังไม่เจอ หรือว่ายังไม่ปลดล็อกก็ไม่รู้นะครับ พวกตารางเวลาก็เหมือนกันกับเซิร์ฟจีนนะครับ quest ก็มีสี่ quest นะครับ quest อี เอ็กซ์ พี นี่ตรงนี้ quest อะไรเขตปิดล้อมนะครับผม โอเค ส่วนเมนูพวกอ่าปงปืนเนี่ย สกง skill เนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับ นี่ให้ดูนะครับ โอเค แล้วก็พวกทักษะสกง skill นะครับผมระเบิด แล้วก็เป็นอาวุธที่ใช้วาง แล้วก็เป็น passive นะครับ ตรงนี้ก็มีหมดเหมือนกันนะครับ โดรน โอเค แล้วก็บ้าน แคมป์นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ทุกอย่างนี่เหมือนกัน ยานพาหนะนะครับ นี่ดูให้ดูนะครับผม โอ้โห โอ้โห นี่อย่างสวยนะครับ โอ้โห พับได้ด้วย <laughs> หลังคาพับได้ด้วยนะฮะ อย่างที่ อื้อหื ดูตังดูตังอีกแล้ว นี่เฮ้ยรถรู้สึกว่าเยอะมากเลยนะรถเยอะมาก ให้ดูนะครับ เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนใครเลยนะครับ รถสวยนะครับสายเติมต้องชอบ นี่ก็จะเป็นรถนี่สายลุยนะครับรถสายลุย รถติดปืนก็มีนะครับรถเยอะมากเลย หมดแล้วนะครับ นี่ นี่ก็จะแบ่งแยกไปตามหมวดหมู่ของรถนะครับโอเครถก็ประมาณนี้นะครับผมตู้เสื้อผ้าก็ดูไปแล้ว ชุดต่างๆนานานะครับ มาดูปืน ฮะ อันนี้เราดูไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้กระเป๋า มาดูปืนดีกว่านะครับปืนก็ skin นี่ skin อนิเมะนะครับ skin อนิเมะ นี่ skin น้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ชัดเลยนะครับ เอ เค น้ำแข็ง แล้วก็พวก skin ปืนก็เยอะอยู่นะ skin ปืนเยอะอยู่นะครับนี่ skin ปืนนะครับมีเอฟเฟกต์ด้วย อันนี้ผมมารีวิวให้เพื่อนดูนะสำหรับตัวของเซิร์ฟไทยที่จะเปิดในเร็วๆนี้นะครับ เฮ้ยนี่สวยอันนี้สวยมากอุ้ยสวยว่ะ อือหือสวยนะครับอันนี้สวยสวยจริง อยากได้ อันนี้ก็เป็น sniper นะครับ ลายปกติ นี่ก็จะเป็นลูกซองนะครับรู้สึกว่าลายอนิเมะนี่จะเยอะมากเลยโอ้โหลายมันสวยขนาดนี้เลยหรือ นี่ก็เป็นอ่าคิสนะครับผม ก็มีสองลายนะครับนี่ก็จะมีลายเดียวนะครับแล้วก็สกานะครับสกาก็มีหลายลายอยู่นะ นี่นี่แล้วก็นี่โอ้มีสี่ลายนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ skin เซิร์ฟไทยนะครับที่จะมีในช่วงแรกนะที่จะเปิดนะครับอันนี้ก็ดูไปแล้วนะครับ แล้วก็อ่าพวก อ่าหน้าที่ก็คืออาชีพนะครับอาชีพเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปต่อไปนะครับผม อาชีพก็เหมือนกันกับเซิร์ฟจีนเลยนะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็น เมนูต่างๆนะครับ เดี๋ยวดู Battle Pass ของเกมนี้ของเซิร์ฟไทยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะ นะครับแต่ว่า เขาจะใช้ชื่อว่า Raven Pass นะครับผม Raven Pass ก็จะมีพวก ตัวอัปเกรดปืนต่างๆนานานะครับผม แล้วก็จะมีกล่อง กล่องนี้ด้วยนะผมผมยังไม่เห็นพวก เสื้อผ้าหรือว่าอะไรต่างๆนานานะ ช่วงเกมเปิดแรกๆน่าจะยังไม่ค่อยมีนะครับ พวก Battle Pass หรือว่า Raven Pass <coughs> Raven Pass ในเกมนี้นะครับผม นี่นะครับผม อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเฮ้ยชุดหรือเปล่าเมื่อกี้แป๊บๆอ๋อนี่มีชุดด้วย อ๋อเราจะได้ชุดที่เลเวลร้อยนะครับนี่เราจะได้ชุดนี้นะครับ โอเค รับไปก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่า ไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อ skin รถต่างๆหรือว่า Battle Pass ที่เพื่อนๆอยากรู้นะครับผม